สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของนักแสดงที่ได้รับการจับตามากที่สุด จากการเปิดออกมาของตัวอย่าง The Marvel หรือว่ากัปตัน Marvel ภาค 2 นั่นเองนะครับ นั่นไม่ใช่สามสาวตัวหลักนะครับผมแต่มันคือนักแสดงเกาหลีอย่างปาร์คซอจุนต่างหากครับ ตัวของเขาเองเนี่ยหลายๆคนตอนแรกคิดว่าจะมารับบทอามาเดอุสโชแน่นอน แล้วก็นึกถึงภาพสุดเท่ของเขาจากเลขาคิม หรือว่าจะเป็นอีแทวอนคลาสนะครับ ถ้าเป็นหนังเนี่ย Divine Fury ก็เท่มากเลยถูกไหมแต่ภาพจำของผมกับพักซอจุนเนี่ยก็คงจะมาจากเลขาคิมซะมากกว่านะ แต่เอาเป็นว่าพอมาอยู่ในมาเวลเนี่ยนะครับตอนแรกหลายๆคนบอกโอ้อามาเดอุโชอนาคตเดอะฮักนะครับแต่กลายเป็นว่าโผล่ออกมาแล้วเนี่ยกลายเป็น Prince Yan แทนนั่นเอง หรือว่าเจ้าชายยานแห่งดวงดาวอารัตนานะครับผม โดยดวงดาวนี้เป็นดวงดาวอะไร เจ้าชายยานเป็นใครวันนี้แหละเราจะมาเล่าให้ทุกคนฟังกัน อย่างแรกเลยนะครับต้องบอกเอาไว้ก่อนว่าเนื้อหาที่เราจะเล่าเนี่ยเป็นเนื้อหาในเวอร์ชันของ comic เนื้อหาในเวอร์ชัน comic เองเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงออกไปพอมันมาอยู่ในจักรวาล MCU หรือว่าจักรวาลหนัง Marvel Cinematic Universe นะครับแต่โอเคเรามาดูเรื่องราวในเวอร์ชันของ comic ก่อนละกันว่าเจ้าชายยานเป็นใครครับเจ้าชายยานเนี่ยก็อย่างที่บอกนะเขาเป็นเจ้าชายนะครับผมโดยเป็นเจ้าชายของดวงดาวอารัตนานะครับดวงดาวนี้เองเนี่ยก็น่าจะเป็นดวงดาวแสนสวยที่ปรากฏออกมาในตัวอย่างนี่แหละ โดยเราจะได้เห็นเลยว่าในดวงดาวนี้ก็จะมีลักษณะชอบเต้นรำชอบเสียงดนตรีนะครับผมจากช็อตที่กัปตันมาเวลเนี่ยจู่ๆก็โผล่ไปอยู่กลางดงของผู้คนในดาวดวงนี้นะครับก็ดูสังสรรค์ดูเต้นรำกันสนุกสนาน ซึ่งดวงดาวนี้เองเป็นดวงดาวแห่งเสียงดนตรีนะครับแต่ถึงแม้ว่าดวงดาวนี้จะเป็นดวงดาวแห่งเสียงดนตรีนะครับผมเขาก็มีประเพณีแปลกๆอยู่ นั่นก็คือผู้หญิงเนี่ยจะเป็นใหญ่นั่นเองครับผู้หญิงเนี่ยมีสิทธิ์เลือกคู่ครองได้ และตัวของผู้หญิงเนี่ยนะครับผมก็ต้องมาประลองกันเพื่อแย่งชิงเจ้าชายไปนั่นเองนะครับที่นี้เองเนี่ยในการต่อสู้แย่งชิงเจ้าชายตัวของแคโรเดนเวอร์ก็ได้ประลองด้วยนะครับผมในฐานะของตัวแทน ที่นี้เองพอแคโรเดนเวอร์ไปสู้ก็ชนะนะครับผมทำให้สิทธิ์ในการแต่งงานกับเจ้าชายอยู่ที่แคโรเดนเวอร์นั่นเองนะครับผมเขาก็เลยพูดกันว่าเนี่ยแหละคือผัวของแคโรเดนเวอร์นะครับผมนี่แหละคือสามีของแคโรเดนเวอร์ในหนังเรื่องนี้จะแต่งงานกันซึ่งในหนังเนี่ยยังไม่รู้นะว่าจะแต่งงานกันหรือเปล่า แต่ใน comic เนี่ยนะครับผมไม่ได้แต่งงานกันนะครับคือถึงแม้ว่าแคโรเนี่ยจะสามารถชนะการประลองมาได้อะแคโรเองเนี่ยก็ตัดสินใจที่จะไม่แต่งงานนะครับผมแล้วก็บอกว่าตัวของเธอเนี่ยยอมรับเจ้าชายยานเนี่ยในฐานะเพื่อนนะครับแล้วเจ้าชายยานเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะได้เลือกคู่ครองของตัวเอง ทีนี้เองเนี่ยพอเป็นแบบนั้นนะครับผมมันก็ทำให้2คนนี้ไม่ได้แต่งงานกัน แต่ตามประเพณีเดิมที่มันมีอยู่แล้วของดาวดวงนี้เนี่ยมันไม่สามารถทำแบบนั้นได้ ยังไงเจ้าชายยานเนี่ยก็ต้องมีคู่ครองนะครับผมทำให้สุดท้ายเนี่ยมีเอเลี่ยนที่ชื่อว่าทิกอ่ะเข้ามาแต่งงานกับตัวเจ้าชายแทน แต่เรื่องราวใน comic เนี่ยเราฟังดูกันแล้วนะครับผมมันก็ดูเหมือนว่า ใน MCU อ่ะมันคงจะไม่ได้ออกมาเป็นแบบนั้นหรอกนะครับแล้วก็หน้าตาของเจ้าชายยานเองเนี่ยก็ไม่ได้เหมือนกับในเวอร์ชั่นของการ์ตูนเท่าไหร่ด้วยถ้าเป็นเหมือนกับในการ์ตูนเนี่ยก็มีหน้าตาคล้ายกับแบบบทของปักซอจุนที่เล่นในอีแทวอนเลยถูกไหมแต่เนี้ยเปลี่ยนทรงผมกันไปเลยครับดูเป็นเอเลี่ยนไปเลยอ่ะแต่ก็ดูเท่อยู่ดีนะเดี๋ยวคงต้องรอดูมุมอื่นๆนั่นแหละครับแฟนคลับหลายคนนี่บอกว่าแกงเถ้าแก่หนูทำไมนะครับแต่ผมว่ามันก็ไม่ได้ดูแย่ขนาดนั้นนะครับผมเดี๋ยวรอดูมุมอื่นๆเนี่ยอาจจะเท่ก็ได้นะแล้วตรงนี้เองเนี่ยหากเรามองอ่ะคิดว่าดวงดาวของเจ้าชายอ่ะน่าจะถูกบุกโดยชาวคลีมากกว่าและอาจจะต้องแบบถูกบังคับให้แต่งงานกับชาวคลีอะไรแบบนี้ถูกไหมอาจจะเพื่อที่จะให้อยู่ใต้อาณัติของอาณาจักรคลีก็ได้นะครับแต่สุดท้ายเนี่ยก็เกิดการลุกฮือต่อสู้ขึ้นมาซึ่งก็จะมีตัวของกัปตันมาเวลตัวของโฟตอนตัวของมิสมาเวลเนี่ยเข้ามาช่วยเนาะแล้วนอกจากนี้เองอ่ะเราก็ยังได้เห็นชุดเกราะของพวกแบบนักรบของดวงดาวด้วยอ่ะก็ดูอาจจะแบบดูโบราณโบราณหน่อยอ่ะมันไม่ได้ดูทันสมัยเหมือนกับชุดเกราะคลีนะครับก็คาดว่าดวงดาวนี้เองอ่ะคงจะมีอารยธรรมต่ำกว่าอารยธรรมของชาวคลีนะครับผมเดี๋ยวคงต้องรอดูแหละว่าจะเป็นยังไงแต่ตอนนี้เองอ่ะสิ่งที่เรารู้มาได้ก็คือเนี่ยแหละพักซอจุนน่ะเป็นบทของเจ้าชายยานแน่ๆแหละแต่มันจะถูกดัดแปลงจากในเวอร์ชันของ comic มามากขนาดไหนอ่ะเดี๋ยวคงต้องรอดูกันนะครับแล้วก็หลายๆคนลุ้นมากเลยว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยตัวละครนี้อ่ะจะได้เป็นผัวของกัปตันมาเวลหรือเปล่านะครับแต่ถ้าอิงตาม comic เนี่ยเรียกได้ว่าเคยเป็นว่าที่เจ้าสาวอยู่ช่วงหนึ่งแล้วกันตัวของแคโรเดนเวอร์เนี่ยแต่ยังไม่ได้ถึงกับแบบว่าแต่งงานกันนะครับผมและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ที่เราได้นำมาฝากท่านผู้ชมหากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยวันนี้ยังไงหมดเวลาลงแล้วบ๊ายบายครับสวัสดีครับ